สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project นะผมมาในคลิปนี้ผมเป็นคลิปที่ผมจะมาพูดถึงเรื่องที่เรากำลังถกเถียงกันอยู่อย่างหนักมากๆครับผมในช่วงนี้นะครับผมก็คือเรื่องของคุณภาพของโปรตีนนั่นเองครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยคุณภาพของโปรตีนคืออะไรโค้ชอะไรเงี้ยนะครับผมผมต้องบอกก่อนนะผมมาในยุคนี้ปัจจุบันนี้ครับผมมันจะมีรูปแบบการกินแบบหนึ่งครับผมเขาเรียกว่าการกินแบบ plant based diet นะครับซึ่งเป็นรูปแบบการกินที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเริ่มรู้จักแล้วนะครับผมก็คือการกินโปรตีนที่มาจากพืชนั่นเองครับมีคำถกเถียงเยอะแยะมากมายครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการทานโปรตีนจากพืชว่าเฮ้ยมันดีกว่าการทานจากเนื้อสัตว์นะเว้ยบางคนเป็นสายกล้ามก็จะมาถกเถียงว่าแบบอะไรเนื้อสัตว์เนี่ยมันคือดีที่สุดแล้วนะผมการกินพืชมันไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อนะครับจริงๆเนี่ยกระแสเนี้ยมันมีมาสักพักเลยผมเกี่ยวกับเรื่องของการกิน plant based protein ครับผมครับโดยมันมีหนังสารคดีอยู่ตัวหนึ่งครับผมชื่อว่า The Game Changer ครับผมได้พูดถึงเรื่องของประโยชน์ของการทาน plant based protein แล้วก็ทานอาหารประเภท plant based ว่าช่วยทำให้เขามี performance ที่เพิ่มสูงขึ้นทำให้เขาสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้มากขึ้นทำให้สุขภาพของเขามันมีความสุดยอดเพิ่มมากขึ้นนะครับผมก็เป็นที่ถกเถียงกันอย่างหนักแหละนะครับผมเดี๋ยววันนี้ครับผมผมจะมาพูดแบบเต็มๆให้ฟังเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอตัวของ plant based protein กับการทานโปรตีนที่มาจากเนื้อสัตว์เนี่ยแบบไหนมันเจ๋งกว่ากันครับผมแต่ก่อนที่ผมจะเข้าสู่เนื้อหาว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอตัวของ plant based protein กับตัวของโปรตีนที่มาจากเนื้อสัตว์เนี่ยตัวไหนมันเจ๋งกว่ากันนะครับผมผมต้องขอขอบคุณทางนี้ก่อนเลยครับผมก็คือทาง Live Sport Protein ครับผมซึ่งเป็นสปอนเซอร์โดยตรงให้กับคลิปวิดีโอของเราในคลิปนี้นั่นเองครับ แต่ไม่ต้องกลัวครับผมนะครับถึงแม้ว่า Live Sport Protein จะเป็นสปอนเซอร์ให้กับเราเราก็จะไม่มีการออมมือให้แน่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะพูดว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยไอตัวของ plant protein กับตัวของโปรตีนที่มาจากเนื้อสัตว์เนี่ยตัวไหนมันเจ๋งกว่ากันแบบแลกกันแบบหมัดต่อหมัดเลยเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะผมมาในข้อที่หนึ่งครับผมก็คือเรื่องของผลที่มีต่อสุขภาพของเราในระยะยาวครับต้องขอพูดถึงเรื่องของเนื้อสัตว์ก่อนนะครับผมเนื้อสัตว์นะครับจริงๆแล้วมีผลดีต่อการสร้างกล้ามเนื้อของเราอย่างยิ่งถ้าเกิดใครที่เป็นแฟนช่อง Six Pack Project เนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าการสร้างกล้ามเนื้อครับผมต้องอาศัยการทานเนื้อสัตว์นะผมที่มาจากธรรมชาตินะครับผมเพราะว่าตัวของเนื้อสัตว์ครับผมจะเป็นสารอาหารที่ช่วยทำให้เราสามารถสร้างเนื้อเยื่อในรูปของกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแต่มันมีงานวิจัยที่มาชี้ชัดเอาไว้ครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการบริโภคเนื้อสัตว์ประเภทเนื้อแดงเป็นระยะเวลานานนะครับผมเป็นระยะเวลาแบบนานมากๆครับอาจมีผลเสียต่อสุขภาพของเราครับผมโดยในงานวิจัยของ Wellness Institute of Cleveland Clinic ครับผมครับได้ค้นพบว่าการที่เราทานเนื้อแดงเป็นระยะเวลาเนิ่นนานครับผมทำให้เรามีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจ เข้าสู่ภาวะหัวใจวายและอาจทำให้เราเสียชีวิตก่อนวัยอันควรครับผมเพราะฉะนั้นนะครับการทานเนื้อแดงครับผมเป็นเหมือนความเสี่ยงที่ถูกซ่อนอยู่ภายใต้การทานโปรตีนของสายออกกำลังกายของเรานั่นเองครับผมเช่นเดียวกับงานวิจัยของ JAMA International Medicine ครับผมครับก็ยืนยันเช่นเดียวกันว่าการทานเนื้อแดงนะครับผมเป็นประจำมีการเพิ่มความเสี่ยงที่สูงมากที่ทำให้เราเป็นโรคหัวใจเพิ่มเติมขึ้นได้ครับเพราะฉะนั้นครับผมนะครับการบริโภคเนื้อแดงนะครับผมพูดเลยว่าถ้าเกิดกินเป็นหลักเนี่ยนะครับผมไม่เป็นผลดีแน่นอนนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผมถ้าเกิดว่าเนื้อสัตว์เหล่านี้นะครับถูกนำมาเข้าสู่กระบวนการโรงงานครับผมครับเมื่อมันผ่าน process ของการเข้าสู่กระบวนการโรงงานแล้วครับผมไม่ต้องสืบนะครับความน่ากลัวมันทวีคูณขึ้นไปครับผมไม่ว่าจะมีเรื่องของมีการใส่โซเดียมที่เพิ่มมากขึ้นนะครับผมการใส่ไขมันเข้าไปในตัวของอาหารที่เพิ่มมากขึ้นการใส่สารกันบูดนะครับการใส่สารเร่งต่างๆนะครับผมแล้วก็วัตถุอย่างอื่นอีกมากมายครับผมที่อาจจะทำให้เราเนี่ยครับผมมีปัญหาเรื่องของสุขภาพได้โดยสารต่างๆที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้ครับผมมีผลในการสะสมในร่างกายของเราในระยะยาวหลายคนจะบอกว่าโอเคงั้นไม่กินเนื้อแดงงั้นไม่กินเนื้อสัตว์ที่มาจากโรงงานงั้นฉันหันไปกินเนื้อไก่เนื้อปลาแล้วกันนะครับผมบอกก่อนนะครับผมในยุคปัจจุบันนี้ครับผมนะครับการปศุสัตว์เพื่อการค้าครับผมนะครับมีบางสิ่งบางอย่างที่น่ากลัวซ่อนอยู่นะครับผมนั่นก็คือเรื่องของการใช้ฮอร์โมนนะครับผมเรื่องของการใช้สารเร่งนะครับให้กับสัตว์นะครับผมอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเช่นไก่นะไก่ที่ผ่านกระบวนการการปศุสัตว์จากโรงงานมาครับผมกับไก่ที่เป็นไก่บ้านนะครับจะมีขนาดร่างกายที่แตกต่างกันจะมีมวลกล้ามเนื้อที่แตกต่างกันจะมีเนื้อนะครับผมนี่มีปริมาณของเนื้อที่แตกต่างกันนะครับไก่ที่ผ่านกระบวนการปศุสัตว์เพื่อการค้าส่วนใหญ่จะถูกเร่งด้วยฮอร์โมนทั้งนั้นนะครับผมโดยที่เขาไม่ได้เปิดเผยให้คุณทราบหรอกว่าเฮ้ยเขาใช้ฮอร์โมนอะไรนะครับผมแต่คุณสามารถดูได้จากขนาดของตัวไก่แล้วก็ตัวของเนื้อสัตว์ได้เลยว่ามันมีความแตกต่างอย่างชัดเจนครับผมนะครับเพราะงั้นไก่ที่เราได้รับมาจากการปศุสัตว์เพื่อการค้าส่วนใหญ่แล้วเป็นไก่ที่ on steroid คือไก่ที่แบบใช้ยานั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับการทานเนื้อสัตว์ในปริมาณที่สูงมากๆเนี่ยนะครับผมก็อาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพเราใน long term ได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นนักเพาะกายครับผมหรือว่าเป็นสายฟิตเนสที่แบบจะต้องทานโปรตีนในปริมาณสูงเพื่อพัฒนากล้ามเนื้อนะครับหรือแม้แต่นักกีฬาก็ตามนะครับผมเราจะต้องทานโปรตีนในปริมาณที่สูงมากบางทีเนี่ยนะครับในสายเพาะกายเนี่ยเรากินเนื้อสัตว์กันตกวันละกิโลหรือกิโลกว่าด้วยซ้ำนะครับจริงๆแล้วครับผมการทานเนื้อสัตว์ในปริมาณที่สูงมากๆเนี่ยนะครับไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพขนาดนั้นถึงแม้ว่าการทานโปรตีนจะมีผลดีต่อเราก็ตามนะครับผมทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวถ้าเกิดว่ากินเนื้อสัตว์แล้วมันแย่ขนาดนี้งั้นกินเวย์โปรตีนแล้วกันนะครับผมบอกเลยว่าในส่วนของเวย์โปรตีนเนี่ยค่อนข้างจะน่ากลัวเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าผมเป็น bias นะแต่ว่าผมต้องบอกก่อนว่าการผลิตเวย์โปรตีนครับผมนะครับถ้าเกิดเราดูในระบบของปศุสัตว์นะครับผมเราก็จะรู้อยู่แล้วเมื่อสักครู่ผมก็พูดไปแล้วว่ามันมีการใช้สารเร่งและมีการใช้ฮอร์โมนกับเนื้อสัตว์นะผมกับสัตว์ทุกตัวที่อยู่ในระบบปศุสัตว์เพื่อการค้านะครับผม เมื่อเขาได้รีดนมออกมาจากสัตว์เหล่านี้นะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากนมวัวนะครับจะมีการใส่สารที่เรียกว่าสารป้องกันการเกิดออกซิเดชันฟังดูไฮโซไหมแต่จริงๆแล้วมันคือสารกันบูดนั่นเองครับเพราะว่าในเวลาที่เราทำการผลิตผลิตภัณฑ์ที่มาจากนมครับผมนมจะต้องถูกหมักเอาไว้นะครับผมและที่สำคัญคือในขั้นตอนของการผลิตเวย์โปรตีนครับผมมันมีความเป็น highly processed ครับคือมันมีการผ่านกระบวนการโรงงานอย่างเข้มข้นครับผมมันถูกใส่สารต่างๆไม่ว่าจะเป็นสารให้ความหวานหรือสารอะไรก็ตามครับผมเพื่อให้เกิดเป็นโปรตีนผงเพื่อให้เราได้มาบริโภคกันในทุกๆวันนี้ครับผมซึ่งการใส่สารเหล่านี้เข้าไปในตัวของผลิตภัณฑ์ประเภทเวย์โปรตีนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชนิดใดก็ตามเนอะนะครับมันอาจจะทำให้เรามีการสะสมสารต่างๆไว้ในร่างกายของเราในระยะยาวก็เป็นไปได้นะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนว่าการทานเวย์โปรตีนเป็นประจำเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยไม่ค่อยจะแนะนำอยู่แล้วนะครับผมส่วนใหญ่ผมจะให้กินอาหารจากธรรมชาติเป็นหลักเนอะนะครับผมการทานเวย์โปรตีนเป็นเพียงอาหารเสริมเท่านั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมการทานเวย์โปรตีนเนี่ยนะครับเวย์โปรตีนถูกทำจากนมนะครับผมซึ่งผมเคยพูดไปแล้วนะครับผมในคลิปวิดีโอก่อนว่าไม่มีสัตว์สปีชีส์ไหนนะผมที่ทานนมจากสัตว์สปีชีส์ที่ไม่ใช่ของตัวเองโอเคไหมนะครับผมเพราะฉะนั้นบางครั้งครับผมสำหรับคนที่ทานเวย์โปรตีนครับผมก็จะเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอาการท้องอืดนะครับเรื่องอาการท้องเสียมีผื่นขึ้นมีสิวนะครับหรือว่าอาการอื่นๆที่ไม่พึงประสงค์หลายอย่างครับผมหลังจากที่เรากินเวย์โปรตีนเข้าไปแล้วนะครับผมสาเหตุอันเนื่องมาจากว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์จากนมไงครับและบางทีเรามีความไวต่อน้ำตาลแลคโตสหรือมีความไวต่อนมมากมันทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะย่อยได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับเพราะฉะนั้นการทาน Live Sport Protein ครับผมจะช่วยกำจัดความเสี่ยงทั้งหลายที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้ครับผมคือ Live Sport Protein ถูกทำจาก ถั่วลันเตานะครับผมอย่างที่ผมบอกไปเนอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีความเป็นออร์แกนิกสูงมากนะผมไม่มีสารเร่งไม่มีฮอร์โมนไม่มีสารกันบูดไม่มีอะไรทั้งนั้นครับผม Live Sport Protein เป็นตัวช่วยสำคัญอย่างยิ่งเลยครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อให้คุณนะผมแทนที่เวย์โปรตีนเลยก็ว่าได้ มาในข้อที่สองครับผมก็คือเรามาดูในเรื่องของสารอาหารที่นอกเหนือจากโปรตีนบ้างว่าตัวของเนื้อสัตว์กับตัวของโปรตีนที่มาจากพืชเนี่ยอันไหนมันมีสารอาหารที่มากน้อยไปกว่ากันนะครับผม ขอพูดถึงเรื่องของเนื้อสัตว์ก่อนนะครับผมในเนื้อสัตว์ครับมีความเจ๋งอย่างมากเลยเกี่ยวกับเรื่องของสารอาหารนะครับผมที่นอกเหนือจากโปรตีนนะครับในตัวของเนื้อสัตว์ครับผมมีวิตามิน บี สิบสอง นะครับผมซึ่งช่วยในส่วนของการบำรุงระบบประสาทให้กับร่างกายของเราครับผมทำให้ระบบประสาทของเรามันมีความสมบูรณ์นะครับผมสองเลยก็คือมันมีวิตามิน ดี นะครับผมซึ่งวิตามิน ดี ช่วยในเรื่องของการพัฒนามวลกระดูกของร่างกายของเราให้มีความสมบูรณ์เช่นกันนะครับสามครับผมคือมันจะมีตัวของ ดี เอช เอ ครับผมซึ่งเราสามารถหาได้จากเนื้อสัตว์เท่านั้นนะครับผม ดี เอช เอ หรือว่าโอเมก้าสามนี่ครับผมจะเป็นสารตั้งต้นนะครับของฮอร์โมนดีๆหลายๆตัวไม่ว่าจะเป็นตัวของเทสโทสเตอโรนหรือว่า growth hormone ครับและที่สำคัญคือการทาน ดี เอช เอ เป็นประจำครับผมหรือว่าการทานไขมันประเภทโอเมก้าสามเป็นประจำนะครับทำให้ระบบเลือดของเรามันมีความสมบูรณ์แล้วก็ทำให้เราห่างไกลจากความดันโลหิตสูงหรืออาจจะทำให้เราเป็นโรคหัวใจได้ครับผมคือพูดง่ายๆว่าการทาน ดี เอช เอ ครับผมช่วยให้เราห่างไกลจากโรคร้ายหลายๆอย่างนะครับและอย่างที่สี่ครับผมที่ผมเชื่อว่าสายกล้ามทุกคนเนี่ยสนใจนั่นคือเรื่องของซิงค์นั่นเองครับผมในตัวของเนื้อสัตว์มีซิงค์อยู่นะครับผม Zinc นะครับเป็นสารอาหารที่ช่วยกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนเพศชายให้กับร่างกาย ซึ่งฮอร์โมนเพศชายมีผลอย่างยิ่งต่อการสังเคราะห์โปรตีนในร่างกาย ซึ่งทำให้คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นได้นั่นเองนะครับผมนี่คือความเจ๋งของการทานเนื้อสัตว์นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมเมื่อเรามามองในฝั่งของโปรตีนที่มาจากพืชบ้างนะครับผมโปรตีนที่มาจากพืชถึงแม้ว่าจะไม่มีสารอาหารที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อข้างต้นนะครับแต่ตัวของพืชครับผมมีวิตามินตัวอื่นๆ และแร่ธาตุในส่วนอื่นๆนะครับผมมากกว่าในส่วนของเนื้อสัตว์นะครับคือมากกว่ามากนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันจะมีสิ่งสิ่งหนึ่งครับผมคือสิ่งที่เรียกว่า phytonutrient นะครับผม phytonutrient นะครับผมเป็นตัวช่วย support การสร้างเนื้อเยื่อให้กับร่างกายของเราคือพูดง่ายๆว่าการที่เราทานวิตามิน และก็แร่ธาตุในปริมาณที่เหมาะสมครับผมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทานวิตามินและแร่ธาตุที่มาจากพืชนะครับผมจะมีการเสริมในส่วนของ phytonutrient ให้กับร่างกายนะครับผมซึ่ง phytonutrient จะไปส่งเสริมการทำงานของเอนไซม์ในร่างกายนะครับผมหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยแล้วเอนไซม์มันเกี่ยวอะไรกับการสร้างกล้ามเนื้อนะครับผมเอนไซม์นะครับผมมีบทบาทสำคัญในการ support การสร้างเนื้อเยื่อใหม่ๆของร่างกาย ต่อให้คุณกินโปรตีนในปริมาณที่สูงเท่าไหร่ แต่คุณมีปริมาณของ phytonutrient ที่ไม่เพียงพอครับผม การสร้างเนื้อเยื่อใหม่ๆให้กับร่างกาย ก็เกิดขึ้นได้ยากครับผม เพราะฉะนั้นการทานโปรตีนที่มาจากพืชครับผมจะมีส่วนช่วยอย่างยิ่งที่ทำให้คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มเติมขึ้นได้จากการที่คุณได้รับ phytonutrient ในปริมาณที่เหมาะสมนั่นเองครับผม มาในข้อที่สามบ้างนะครับก็คือเรามาดูเรื่องของการควบคุมน้ำหนักบ้างว่าการทานโปรตีนที่มาจากเนื้อสัตว์กับการทานโปรตีนที่มาจากพืชเนี่ยอันไหนมันเจ๋งกว่ากันนะครับผมจริงๆต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับผมการควบคุมน้ำหนักครับเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวสำหรับหลายๆคนนะครับผมการทานเนื้อสัตว์เป็นตัวช่วยอย่างยิ่งนะครับผมในเรื่องของการควบคุมน้ำหนัก แต่คุณรู้หรือไม่ว่าการทานโปรตีนครับผมที่มาจากพืชนะครับเป็นตัวช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักที่เหนือกว่าการทานเนื้อสัตว์อ่าว่ากันยังไงครับผมโดยมันมีงานวิจัยของ New England Journal of Medicine ครับผมนะครับได้ทำการวิจัยเอาไว้ ซึ่งเป็นงานวิจัยที่ใหญ่มากๆครับผมโดยเขานำคนที่เข้ามาทดลองครับผมเป็นจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนนะครับผมทั้งชายและหญิงนะครับที่เป็นชายและหญิงที่มีสุขภาพดีด้วยนะครับและใช้ระยะเวลาในการสังเกตการและทำการเก็บตัวอย่างในงานวิจัยนี้นานถึง ยี่สิบ ปีครับผมนะครับบทสรุปของงานวิจัยนี้ครับผมพบว่านะครับ บุคคลที่ทานอาหารนะครับผมที่ปรับเปลี่ยนการทานอาหารหันมาทานผักและผลไม้มากขึ้นนะครับผมหันมาทานแป้งประเภท whole grain มากขึ้น และผู้ที่หันมาทานโปรตีนที่มาจากพืชมากขึ้นครับผมสามารถที่จะควบคุมน้ำหนัก และก็สามารถที่จะลดไขมันส่วนเกินได้อย่างมีประสิทธิภาพเหนือกว่าการทานโปรตีนที่มาจากเนื้อสัตว์นั่นเองครับผมนะครับสาเหตุสำคัญเลยครับผมอันเนื่องมาจากว่านะครับการทานโปรตีนนะครับผมที่มาจากพืชครับจะมีปริมาณของไฟเบอร์ที่สูงมากนะครับผมซึ่งการทานไฟเบอร์ในปริมาณที่สูงครับผมจะทำให้เราย่อยได้ช้านะครับผมคือมันใช้เวลาในการย่อยนานนะครับผมในกระเพาะอาหารนะครับและใช้เวลาในการดูดซึมช้านะครับเพราะฉะนั้นจะทำให้เราอิ่มได้นานนะครับและตัวของ volume ของอาหารก็มีในปริมาณที่สูงมากๆนะครับผมคือพูดง่ายๆว่าการที่เราทานโปรตีนที่มาจากเนื้อสัตว์นะครับเมื่อเทียบปริมาณกับการทานโปรตีนที่มาจากพืชแล้วนะครับผมคือมันจะต่างกันลิบลับนะครับผมตัวของ volume อาหารหรือตัวของปริมาณอาหารเนี่ยถ้าเทียบแคลอรี่กันแบบหมัดต่อหมัดนะแคลต่อแคลนะผมปริมาณของการทานโปรตีนที่มาจากพืชนะครับผมมีปริมาณที่สูงกว่ามากแต่มีแคลอรี่ที่ต่ำกว่า นี่คือความเจ๋งของการที่เราต้องการที่จะควบคุมน้ำหนักจากการทานโปรตีนที่มาจากพืชนั่นเองครับผม โดยในตัวของ Live Sport Protein ครับผมมีโปรตีนสูงถึง สามสิบ กรัมนะครับในหนึ่ง serving นะสูงถึง สามสิบ กรัมเลยทีเดียวนะครับผม และที่สำคัญมีแคลอรี่ที่ต่ำมากครับผมมีพลังงานเพียงแค่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองครับผม คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดคุณต้องการที่จะลดไขมันส่วนเกิน หรือว่าคุณต้องการที่จะรักษารูปร่างเอาไว้ให้มีร่างกายที่แบบ lean ยังคงมีซิกแพคอยู่ ยังคงหุ่นดีอยู่ ยังคงมีร่อง สิบเอ็ด อยู่นะครับผมการทาน Live Sport Protein เป็นตัวช่วยอย่างยิ่งให้กับคุณเลยครับ และมาในข้อที่ สี่ ครับผมเรามาดูในเรื่องของ amino acid profile บ้างนะครับ หลายคนอาจจะงงว่าคืออะไรวะนะครับผม คือต้องบอกก่อนนะครับ คนที่เป็นสายทานเนื้อผมมักจะตราหน้าโปรตีนที่มาจากพืชว่าเฮ้ยมันเป็นโปรตีนที่มันไม่สมบูรณ์นะเว้ยมันเป็น incomplete protein นะครับผมคือในโลกของการทานโปรตีนครับต้องบอกก่อนว่ามันจะมีสิ่งสิ่งหนึ่งเขาเรียกว่า essential amino acid และอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็น non essential amino acid นะครับผมส่วนของ non essential amino acid ครับผมนะครับก็คือเป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายสามารถสร้างเองได้ เราไม่ต้องกินเข้าไปนะครับแต่ในส่วนของ essential amino acid ซึ่งมีทั้งหมด เก้า ตัวด้วยกันครับผมนะครับ เราจะต้องกินเข้าไปเนื่องจากว่าร่างกายไม่สามารถสังเคราะห์หรือว่าไม่ไม่สามารถที่จะสร้างขึ้นมาเองได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะต้องกินเข้าไป ไม่ว่าจะมาจากทางเนื้อสัตว์หรือว่าจากทางพืชก็ตามโอเคไหมครับแต่ในส่วนของเนื้อสัตว์ครับผมมีความเป็น complete protein อันเนื่องมาจากว่าในตัวของเนื้อสัตว์ครับผมมีกรดอะมิโนครบทั้ง เก้า ตัวที่เป็น essential amino acid นะครับผมในขณะเดียวกันครับตัวของ plant protein นะครับผมมีความเป็น incomplete protein ครับผมคือพูดง่ายๆคือมันเป็นกลุ่มโปรตีนที่ไม่สมบูรณ์ครับผมขาดซึ่งกรดอะมิโน สี่ ตัวดังต่อไปนี้หลักๆเลยนะครับ หนึ่ง คือเมทิโอนีน สอง คือไลซีน สาม คือทริปโตฟาน และ สี่ คือไอโซลูซีนนะครับผมซึ่งทั้ง สี่ ตัวนี้ครับผมจะขาดหายไปในตัวของ plant protein นะครับผมและที่สำคัญคือในส่วนของตัวลูซีนครับผมซึ่งเป็นตัว agent หลักนะครับผมซึ่งเป็นกรดอะมิโนหลักที่ช่วยในเรื่องของการส่งเสริมการสร้างกล้ามเนื้อ ก็มีในปริมาณน้อยเช่นกันครับผมนะครับโดยใน Live Sport Protein ครับผมนะครับได้เล็งเห็นแล้วว่าเฮ้ยตัวของ plant protein เนี่ยมันมีจุดอ่อนที่จะต้องมีการแก้ไขครับผมถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนไลฟ์สไตล์จากการกินเนื้อสัตว์นะครับหันมากิน plant protein นะครับผมจริงๆเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยถ้าเราทาน plant protein ครับผมเราจะต้องทานในปริมาณที่สูงมาก เพื่อให้เราสามารถที่จะได้รับกรดอะมิโนที่มากเพียงพอในการฟื้นฟูร่างกายใช่ไหมครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมในตัวของ Live Sport Protein ครับผมมีการเสริมนะครับผมมีการเติมในส่วนของ บี ซี เอ เอ นะครับและ L-carnitine ฟังก่อนนะนะครับผมสำหรับคนที่มีดราม่าเกี่ยวกับเรื่องของ L-carnitine นะครับก็คือในตัวของ บี ซี เอ ครับผมจะมีกรดอะมิโนดังต่อไปนี้ครับผมคือ หนึ่ง คือลูซีนนะครับสองคือไอโซลูซีนและ สาม คือวาลีนนะครับผมนี่คือส่วนที่ขาดหายไปในตัวของ plant protein ถูกไหมนะครับผมแต่เท่านั้นยังไม่พอครับผมการเสริม L-carnitine เข้าไปในตัวของ plant protein ของ Live Sport Protein ตรงนี้ครับผมนะครับจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้ตัวของกรดอะมิโนในตัวของ Live Sport Protein มีความสมบูรณ์ทำไมล่ะครับเป็นเพราะว่าตัวของ L-carnitine ครับผมเป็นผลผลิตจากการที่เราสังเคราะห์นะครับผมกรดอะมิโนสองตัวนั่นก็คือเมทิโอนีนและก็ไลซีนนะครับเพราะฉะนั้นครับผมตัวของ Live Sport Protein จึงมีความสมบูรณ์เทียบเท่ากับเนื้อสัตว์เลยครับผมนะครับพูดง่ายๆเลยว่าคุณสามารถทาน Live Sport Protein แทนที่เนื้อสัตว์ได้เลยครับผมโดยที่คุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะขาดกรดอะมิโนสำคัญหลายๆตัวที่มันขาดหายไปในตัวของ plant protein ครับผมทาง Live Sport Protein ครับผมได้ทำการเสริมเอามาไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ ผมสรุปให้ดังนี้เลยแล้วกันนะครับผมก็คือการทาน Live Sport Protein ครับผมเป็นอาหารเสริมครับผมช่วยเติมเต็มในเรื่องของกรดอะมิโนนะครับที่ขาดหายไปในตัวของ plant protein ได้นะครับโดย Live Sport Protein ครับผมเป็นอาหารเสริมประเภท plant protein เจ้าเดียวในตลาดครับผมที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อผู้ที่ต้องการออกกำลังกายอย่างจริงจังและผู้ที่สนใจในเรื่องของสุขภาพระยะยาวโดยเฉพาะเลยครับถ้าเกิดคุณต้องการสั่งซื้อหรือต้องการที่จะทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Live Sport Protein ตัวนี้ครับผม เพียงแค่คุณคลิกไปที่ลิงก์ด้านล่างครับที่ตรงใต้ description นะครับผมทำลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับผมนะครับเพราะฉะนั้นครับผมฝากไว้ด้วยครับผมกับ Live Sport Protein ครับผมเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับผมที่ช่วยทำให้คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อและก็ช่วยทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีแบบยั่งยืนและยืนยาวแน่นอนครับผมครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับผมก็ชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนและสุดท้ายต้องขอบคุณ Live Sport Protein ครับผมที่เป็นสปอนเซอร์กับเราในคลิปนี้ด้วยครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ